เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายครับผมวันนี้ก็ผม Aynza000z นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า ก็ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกด Like กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยผมไปไปรับชมกันเลยดีกว่า มาตอนนี้ผมก็เข้าเกมมาแล้วนะครับผมเป็ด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 โอ้เกือบไปละลิขสิทธิ์เกือบแดกหัวกูแล้วไอ้นาโต้นี่แล้วก็วันนี้ผมก็มากับชุดใหม่ของตัวละครผมนั่นเองนะครับผมซึ่งชุดนี้มันแบบชุดบ้านรวยอ่ะชุดบ้านรวยนี่มีสร้อยทองมีแบบไข่ทองอ่ะเออว้าไปพอเหอะโมเยอะละไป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 นอกเรื่องเยอะละเยอะละว่าแต่เกมนี้มันเล่นไงให้กดคลิกใช่ไหมอ๋อเรากดคลิกตรงนี้นะผมแล้วเราก็จะได้ไอ้นี่จำนวนการคลิกเพิ่มมาทีละหนึ่งอะไรวะอ๋อตรงนี้คือเงินรางวัลรายวันนะครับผมนี่เลยดีละอู้ได้เพชรมาสิบนะครับผมแล้วก็ตรงนี้คืออะไรวะอัปเกรดอ๋ออันนี้เป็นอัปเกรดนะผมใช้เพชรในการอัปเกรดใช่ไหมหรือเปล่าวะตรงนี้อะตรงนี้เป็น boost แล้วเราจะซื้อเพชรได้ที่ไหนอ่ะอ๋อตรงนี้โอ้ Robux ไอ้เหี้ยแพงอ๋อตรงนี้ก็ใช้สองหมื่นเพชรตรงนี้หนึ่งร้อยเพชรตรงนี้ rebirth ใช่ไหมอ๋อนี่ไงผมกด rebirth ได้แล้วกดไปเลยอ๋อถ้าเรา rebirth ไปตอนแรกผมมีสิบใช่ไหมอันนี้ก็มีสิบห้าละอ่าอันนี้ล่ะ rebirth อีกรอบปิ้วยี่สิบอย่างน้อยเลยอย่างน้อยเลยนี่อย่างน้อยเลยนี่แล้วก็ที่ผมหายไปนานก็เพราะมันจะสอบแล้วนะครับผมผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วก็การบ้านก็เยอะด้วยนอนนอนทำไมเขาต้องสั่งการบ้านด้วยกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสั่งมาทำไมตั้งเยอะตั้งแยะตอนนี้ผม rebirth ไปได้แล้วสองครั้งนะครับว่าแต่เกมนี้มันโอ้แต่ละอย่างอย่างแพงเลยนะเดี๋ยวผมจะเก็บเพชรตรงนี้ให้ได้หนึ่งร้อยนะครับผมแล้วเราจะมาซื้ออันนี้กันนะครับผมไปตัดไปตอนที่ผมเล่นอันนี้จนได้เพชรถึงหนึ่งร้อยเลยว่ะไปไอหน้าตูด
A few moments later.
มาตอนนี้ผมก็นั่งกดคลิกแล้วก็นั่งกด rebirth จนเพชรผมมีหนึ่งร้อยห้าแล้วนะครับผมซึ่งเอาจริงตอนแรกผมคิดว่าเกมนี้มันจะเล่นน่ายากนะเว้ยเพราะพอเรากด rebirth ครั้งเนี่ยเราก็จะได้แค่ห้าเพชรเองนะครับผมแต่เนี่ยเนี่ยผมตอนแรกผมก็ไม่รู้นะเนี่ยพอเรากดเข้าไปตรง rebirth นี่ใช่ปะ มันจะมีบวกสามบวกห้าอะไรพวกเนี้ยแล้วตอนแรกผมก็กดแค่ไอ้ตรงที่มันมีให้แค่บวกหนึ่งที่มันเป็นพันอะไรพวกนี้ไง แต่ผมไม่รู้ไงว่าไอ้บวกสามบวกห้าเนี่ยมันทำยังไงให้มันได้นะครับผมแต่พอผมกดไปแบบกดเพลินๆน่ะ กดจนเลยอ่ะ กดไปเรื่อยๆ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 เรื่อยๆนี่แล้วมันก็เด้งขึ้นมา แล้วผมก็แบบเอ้ยอ้าวลองกดดูปุ๊บ อ่านี่กลายเป็นร้อยยี่สิบจากตอนแรกมีร้อยห้าขึ้นมาเร็วมาก เร็วมากมาผมจะมาซื้อ Common Egg เปิดไข่เลยหนึ่งฟอง ฟุบ ดึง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 ปิ้ว สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์อ่าอยู่นี่อ่าแล้วก็โอ้คูณสองจุดห้า ดีอยู่ ไหนลองใส่ดูดิ หน้าตาหน้าตานี่แบบ มุงมิงคุงคีตะบุตุมิงแล้วตาดูแบบ ไอ้เหี้ยกูอยากตายหน้าตูดตาเป็นอย่างหน้าตูดเลยอ่าเราจะมาดูกันว่ามาบวกให้เราจริงเปล่าโอ้โหโหโหอย่างเร็วเลยเออใช่ ที่แรกที่เราต้องไปเราต้องมีการ rebirth หนึ่งแสนครั้ง ให้ตายเออเอาเป็นว่าอ่าเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวผมจะ ทำการเก็บเพชรแล้วก็ซื้อ ไข่อีกฟองหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็จะจบคลิปนี้กันนะครับผมส่วน part หน้าผมก็อาจจะไปนี่เลยไปตรงนี้เลยไปที่ต่อไปนะครับผม
ไม่ใช่ไรหรอกเว้ย กูขี้เกียจ ไอ้หน้าตูด
ปุ๊บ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 อ่าเลยแล้วเลยแล้วอยู่ไหนวะ อยู่นี่นี่บวกยี่สิบ โอม นี่ซื้อได้สามฟองเดี๋ยวนะ มันสาม อ๋อเดี๋ยวผมเก็บอีกนิดนึงดีกว่านิดเดียวเท่านั้น แล้วเราก็จะไปซื้อไข่แบบสามฟองรวดเดียวมาโอเค มาซื้อกันสามฟองกดไปเลย ปึ๊บเอ้า เปิดทีละฟองก็ได้ เสียเวลาอีกโอ้หน้าตาสุดบ้องแบ๊ว ปุ๊บ โอ้ดีอยู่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 มาดีมาดีตัวหนึ่งตัวสุดท้ายปุ๊บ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  โอ้โห ไอ้หน้าตูดมาผมจะลองมาใส่กัน นะ กดได้เอาตัวนี้ดีกว่า นี่ เราสามารถเอาเพชร ใส่ได้ห้าตัวนะครับผม ตัวหนึ่งปุ๊บโอ้ว้าวว้าวเดี๋ยวลองกดครั้งหนึ่งดิ โอ้ครั้งหนึ่งได้สองพันเลยเหรอ ได้สองพันเลยเหรอ ว้าวแอปเบกแต่ยังไงก็ตามนะครับผมก็ ลูกผู้ชายไม่มีคำว่าผิดสัญญานะครับผมเราซื้อเพจเสร็จแล้วเราก็ต้องปิดคลิปนะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับผม ถ้าใครอยากให้ทำต่อก็อย่าลืม Comment ไว้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ